You put down the phone.
นี่ครับเล็บที่บ่ได้แต่งนะครับเวลาย่าง
You've nowhere to go. Get back on the road.
ย่าง
Yeah, it's over.
เล็บบ่แต่งนะครับ เต็มเต็มตีนนะครับ
Dotted line, the red stop sign.
เต็มตีนนะครับผม
No room to go slower.
สวยงามนำนะครับ
You do it today,
เป็นการชมเจ้าของอีก
you do it again.
สวัสดีครับอยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มนะครับคือเก่าคือเดิมนะครับมื้อนี้นะครับที่ผมแต่งชุดจังสีนะครับบ่ได้เป็นพ่อค้านะครับบ่ได้เป็นพ่อค้าแล้วก็บ่ได้มาขายของนะครับก็สิมาเฮ็ดคลิปนะครับให้ความรู้แล้วก็เพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับสำหรับผู้ที่กำลังเฮ็ดฟาร์มนะครับมื้อนี้นะครับเห็นข้างหลังผมนี่เป็นซองนะครับซองงัวนะครับเอามาจำลองเหตุการณ์นะครับก็สิเอางัวมาใส่ในนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งก่อนนะครับว่ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังนี่ครับ ตัวนี้ก็คือขาวัวจำลองนะครับขาจำลองนะครับอ่าซื้อกีบเพิ่นมานะครับมื้อนี้สิพามาอ่าเฮ็ดกรณีศึกษาเกี่ยวกับการแต่งกีบงัวนะครับแต่งเล็บงัวเบิ่งครับนี่ครับเห็นบ่ครับแต่งกีบแต่งเล็บนะครับเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับสำหรับผู้ที่อยากสิลองเฮ็ดหรือว่าอยากศึกษาเกี่ยวกับการแต่งกีบแต่งหยังนะครับปกติแล้วก็ต้องเอิ้นหมอหรือว่าผู้ที่เพิ่นรับจ้างแต่งกีบแต่งเล็บงัวนะครับตัวนี้นะครับผมบ่ได้เป็นหมอนะครับแล้วก็บ่ได้มีความรู้บ่ได้เคยเฮ็ดพร้อมนะครับมื้อนี้ผมสิมาศึกษานะครับศึกษาผมก็ศึกษาเกี่ยวกับการแต่งหรือว่าการที่ว่ามันใช้อุปกรณ์จั่งใดนะครับในการแต่งนะครับมื้อนี้นะครับอุปกรณ์ผมก็สิมีนะครับเขาเอิ้นลูกหมูนะครับนี่ลูกหมูเดี๋ยวผมขอว่างนะครับว่างงัวขางัวก่อนนะครับเนาะนี่กับอุปกรณ์นะครับเป็นใบจังซี่นะครับใบแบบบางๆนะครับเอามาซื้อมาสามใบนะครับนี่ถ้าเอาใบเดียวมันสิอ่อนโพดนะครับเขาซื้อมาสามใบมันเบิดใบแรกเขาก็เอาใบที่แรกนะครับไปใส่ใบสุดท้ายเอาใบที่สองขึ้นมาเทิงจังซี่นะครับนี่มันก็สิใส่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับไปหากีบงัวแนวนี้มานะครับเพื่อมาศึกษานะครับไอ้แล้วก็สร้างประสบการณ์ให้กับเจ้าของนะครับเพราะว่างัวอยู่นี่ก็หลายนะครับก็อยากเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นนำนะครับก็บ่ได้เอาไปเป็นอาชีพรับจ้างหรอกครับแค่อยากให้เป็นนะครับให้มันเกิดการพัฒนานะครับหรือว่ารักษาภายในฟาร์มนะครับเพื่อเราสิได้ลดค่าใช้จ่ายนะครับของการเลี้ยงงัวนะครับเพื่อประหยัดต้นทุนไปนำนะครับมื้อนี้ก็สิมาเริ่มกันเลยนะครับบ่เว้าหลาย เนี่ยครับก่อนอื่นก็ต้องพามาเบิ่งนะครับงัวนะครับ งัวตัวนี้ก็ตัวใหญ่เติบนะครับนี่เบิ่งแต่กีบนะครับงัวตัวนี้ ก็ถือว่าใหญ่นะครับนี่ เป็นงัวใหญ่นะครับตัวนี้ก็ <laughs> ลองทูๆไปแล้วเดี๋ยวสีมาเริ่มนะครับแบบจริงจังครับก็พยายามเฮ็ดให้มันคล้ายๆ อ่า สถานการณ์จริงนะครับก็มีซ่องอีหยังแบบจริงจังเลยนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นขาเทียมนะครับเอามา ยึดใส่กับตัวนี้เพื่อให้มันเป็นการสมจริงนะครับแล้วก็ ถ้าเราเอาวางไว้ทั้งโต๊ะจังสี่หรือว่าจับ จังสี่นะครับมันสิ บ่สมจริงปานใดนะครับก็อยากได้รสชาติ แบบ เขาเฮ็ดอีหลีนะครับว่ามันเป็นจั่งใดนะครับผม นี่ให้เบิ่ง นะครับ ก็ถือว่า อ่าเป็นงัวตัวหนึ่งนะครับ เฮา อยากเห็นแต่การแต่งเล็บแต่งหยังนะครับถ้าเอา งัวมาเข้าอีหลีนะครับก็ ยังบ่เก่งแล้วก็ยังบ่กล้านะครับเพื่อ อ่าเซฟนะครับงัวเฮานำนะครับแล้วก็ เป็นการสร้างประสบการณ์ให้เฮานำนะครับ นะครับผู้ใดอยาก อยากอ่าลองเฮ็ดนะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับนำร้านเขียงเนื้อนะครับนี่ไปสั่งเพิ่นไว้นะครับเพิ่นสิ หามาให้เป็นชุดนะครับนี่ ให้เป็นชุดมีเล็บสี่เล็บแล้วก็มีหางมีจมูกแล้วก็มีหูนะครับราคาก็ แล้วแต่ เพิ่นสิขายให้นะครับผมแล้วแต่กีบน้อยกีบใหญ่นำนะครับ ผมก็สิมาเริ่มกันเลยอันนี้ อ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าผมบ่ได้บ่ทันได้เคยเฮ็ดนะครับ ก็สิเอามาลองก่อนนะครับนี่ ศึกษามากก็คือหม้องนี้ก็สิเป็น อ่า คล้ายๆว่าเนื้อเนื้อนะครับเป็นเนื้อแต่ว่าแข็งนะครับเล็บหรือว่ากีบเพิ่นนะครับนี่ครับ ให้เบิ่งก่อน เวลาเราสิแต่งเราต้องแต่งแต่งแต่งเล็บคือจั่งเล็บนิ้วคนนี่ครับแต่งออกไป นี่ครับ ถ้าข้อมูลผมบ่ถูกต้องหรือว่า อ่ามันบ่ครบถ้วนนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าตัวนี้นะครับเพื่อเป็น อ่า แนวทางและก็กรณีศึกษาสำหรับตัวผมเองนะครับเอา บ่ว่าอะไรนะครับกะสีมาลองกันเลยนะครับทุกอย่างต้องเกิดจากประสบการณ์นะครับเอาลุย การเรียนรู้นะครับ งัวตัวนี้ล็อกดิ้นแน่นะครับ ดิ้นแน่นะครับล็อกบ่ค่อยดีนะครับมันสีดิ้นแน่จักหน่อยนะครับ เราก็ต้องประคองไปนำนะครับ ข้างหลังนี่พยายามอย่าอย่าเพิ่งไป อ่า คัดนะครับเฮาเอาแต่ข้างหน้าก่อนนะครับนี่ นี่นะครับ กะสิได้ประมาณนี้นะครับกะ ยังบ่ได้นะครับตอนนี้คือยังบ่ได้นะครับนี่ เพราะว่า เราต้องเบิ่งข้างหน้านะครับรูปทรงข้างหน้านำนะครับ ใบนี้นะครับกะสิบ่แม่นใบแบบที่หมอเพิ่นใช้นะครับหรือว่าหมอบางคนเพิ่นก็ใช้อยู่นะครับผมก็เบิ่งมาจาก คลิปหลายๆคลิปนะครับ ใบเพิ่นสิเป็นใบคือจังมีใบมีดอยู่นำอังสีนำนะครับเพิ่นสิปาดออกเป็นชิ้นใหญ่ๆตัวนี้เขาคัดเอานะครับผมใส่แบบ วิธีการคัดเอานะครับนี่ งัว งัวก็ยังดิ้นอยู่นะครับ ล็อกบ่ค่อยดีปานใดนะครับ นี่ครับมองนี้ผมบ่แน่ใจนะครับว่ามันสามารถ คัดออกได้นะครับหรือว่าหมอหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับมีความรู้หรือว่ามีประสบการณ์ เกี่ยวกับการแต่งกีบแต่งเล็บนะครับกะเม่นมาบอกผมในเด้อครับเพราะว่าผมกะอยากฮู้อยากเป็นนะครับผม ตัวนี้มันมันมันแตกครับมันฉีกนะครับนี่ตัวนี้ ผมสิขออนุญาตดึงออกมาก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมสิเริ่มแต่งตัวนี้ให้มันสิดูดีก่อนนะครับจักหน่อย อย่าดิ้นเลยเด้อ เป็นยังไงครับ ก็ยังยังบ่ทันได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมสิมัดขางัวใหม่ก่อนนะครับผม นะครับก็มัดไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสิมาเริ่มแต่งข้างหน้านะครับผม นี่ครับเป็นยังไงนะครับ ผมบ่รู้ว่ามันกินหลายโพดบ่ครับนี่ครับ มันก็ บีบเบิ่งมันก็ยังสิแข็งๆอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งด้านข้างนะครับ นี่ครับก็เป็นด้านข้างนะครับนี่ เบิ่งพื้นเรียบๆนะครับ ผมสิเอางัวยืนนะครับบัดทีนี้ ปล่อยให้งัวลองยืนเบิ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมสิลองเอา งัวยืนเบิ่งนะครับ ว่ามันสิขนานกับพื้นบ่นะครับ ว่าเล็บมันสิจิกบ่นะครับเอา นี่ครับเบิ่งให้นะครับ ยืนดีๆยืนดีๆ นั่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอวยมาพี่นะครับ เบิ่งด้านหน้านะครับ ผมว่ามันก็ พอได้นะครับพอได้นะครับ ถือว่า มันก็โอเคนะครับ เบิ่ง โอเคป่ะครับ นี่นะครับ ข้างหน้านี่ผมบ่แน่ใจว่ามันต้องออกอีกบ่แต่ว่าผมเห็นอันขาวๆมันละพอ พอแล้วผมก็เลย หยุดนะครับเพราะว่า ผมก็บ่ทันได้มีประสบการณ์จริงนะครับ บ่ฮู้ว่างัวมันเจ็บบ่นะครับเบิ่ง เบิ่งหลังนะหลัง หลังก็สิได้ประมาณนี้นะครับ หม้องนี้ผมบ่กล้าขัดนะครับเพราะว่า บ่ฮู้ว่ามันขัดได้บ่นะครับ เบิ่งด้านข้างๆนะครับ นี่ นี่ ผมว่า กะ พอได้นะครับพอ พอให้มันยืนแบบ จิกจิกนะครับยืนแบบ จิกคือ คือแบบงัว ยืนธรรมดานะครับนี่ นี่ครับ โอเคนะครับนี่ นะครับถ้าจ้างเพิ่นนะครับก็ตกอยู่ พันนะครับหนึ่งพันถึงสองพันบาทนะครับ จากที่ผมเคยใส่งานใส่ ใส่เพิ่นมาเฮ็ดนะครับ ก็ เอาเรื่องนะครับราคาก็เอาเรื่องนะครับถ้าสมมติว่า มียี่สิบโตสามสิบโตนะครับก็คูณเข้าไปนะครับมันก็สิเป็นเงิน ที่เราต้องเสียไปเท่านั้นนะครับนี่เพราะว่า งัวทุกโตนะครับ เล็บมันก็ยาวขึ้นตลอดนะครับยาวไปตลอดเลย นี่ครับเบิ่งขา ขาซ้ายนะครับนี่ ขาซ้ายบ่ทันได้เฮ็ดนะครับ กะสิมื้อนี้กะสิลองเบิดมื้อนะครับกะ มาเฮ็ดคลิป เพื่อเป็นแนวทาง กับเป็นกรณีศึกษานะครับสำหรับตัวผมเองนะครับนี่ นะครับเวลาเพิ่นยืนแบบบ่ได้แต่งเล็บนะครับมันสิแตกต่างกันบ่ครับนี่ เบิ่งนะครับแตกต่างนะครับ แตกต่างอยู่นะครับ ถ้ายืนนี่นี่ปลายปลายมันนี่ถือพื้นก่อนนะครับ มันสิบ่ถือเต็มๆนะครับ การรับน้ำหนักนะครับอาจสิเกิดการเล็บฉีกนะครับเกิดการเล็บฉีก เกิดการยางบ่งามนะครับถ้าผู้ใดเป็นงัวงามนะครับ แต่ถ้าเป็นธรรมธรรมดาแบบบางๆสินะครับ เฮาถ้ามันยาวโพดนะครับมันก็จำเป็นนะครับจำเป็นนะครับ ต้องตัดแล้วก็ต้องแต่งนะครับจำเป็นให้แห้งนะครับเพื่อ อ่าเพื่องัวนะครับมีน้ำหนักตัวหลายแล้วก็ ตั้งท้องนะครับเกิด เล็บหักเจ็บขาขึ้นมานะครับมันสิส่งผลกระทบต่องัวเฮานะครับผม กะเฮ็ดเป็นกรณีศึกษานะครับ นะครับกะ กะเฮ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับบ่รู้ว่า มันถูกต้องบ่นะครับผู้ใดที่ฮู้นะครับ ซอยมาเม่นนะครับมาเม่นคลิปผมเนี่ยนะครับเพื่อให้มันเป็นนะครับ ประโยชน์ต่อตัวผมเองแล้วกับประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับนี่ ให้เบิ่งความแตกต่างนะครับ นี่ครับเป็นการ กรณีศึกษานะครับนี่ ให้เบิ่งนะครับ ให้เบิ่งก่อนนะครับความแตกต่างนะครับ นี่เป็นขาเทียมงัวนะครับเฮ็ดขึ้นมาเองนะครับนี่ เพื่ออยากศึกษาอยากลองเฮ็ดนะครับอยาก สร้างหรือว่าหาประสบการณ์นะครับ สำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดนะครับก็ลองไปเอามาเฮ็ดคือผมนะครับนี่ เป็นขาวัวเทียมนะครับ นี่ครับให้เบิ่งให้ อ่า พี่หมอหมอหรือว่าผู้ที่ มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ผู้ที่ ฮู้นะครับ เชี่ยวชาญนะครับเกี่ยวกับการแต่งกีบแต่งเล็บนะครับเบิ่งให้ผมนะครับว่า ใส่ได้บ่นะครับนี่ ใส่ได้บ่นะครับหรือว่าต้องปรับแต่งหม่องใดอีกเพิ่มเติมนะครับผมก็สิเอามา เป็นประสบการณ์ล่ะครับมาเป็นแนวทางความรู้ ในการเฮ็ดในครั้งต่อต่อไปนะครับ นี่ครับเวลาย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็ถอดชุดก่อนนะครับเนาะจะเข้า ในเบิ่งเวลาย่างนะครับ ก็โอเคนะครับนี่ ผู้ใดอยากลองเฮ็ดก็สามารถเอามาลองได้นะครับนี่ นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับบ่ถูกหรือว่า ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ผมก็ เฮ็ดนะครับ ให้มันเป็นกรณีศึกษา เน้นย้ำนะครับ กรณีศึกษานะครับบ่ได้ มีการไป ล่วง นะครับล่วงเลยนะครับ ผู้เพิ่นเป็นหมอนะครับ ผมก็อยาก อยากเฮ็ดนะครับ อยากเฮ็ดอยากลองเบิ่งนะครับ เอา คลิปนี้ก็หวังว่านะครับที่เป็นประโยชน์นะครับ ต่อผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มนะครับก็ขอเป็นแนวทางหรือว่าเป็น แบบอย่างนะครับของการอยากคิดอยากสิ ฝึกนะครับแต่งกีบงัวนะครับก็สามารถเฮ็ดตามผมได้นะครับนี่ ก็หวังว่าคลิปนี้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมนะครับก็ สีลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็สีมาฝึกเล่นนะครับ เหลืออีกสามขานะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ กีบหนึ่งนะครับนี่ ทั่วสีได้ เงินเจ้าของงัวนะครับแล้วก็ ทั่วสี เก่งนะครับ มันก็ต้องใส่ทั้งเวลานะครับ ทั้งประสบการณ์นะครับ เพื่อ ให้เฮาเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเฮาก็ยังบ่ทันได้ลองแบบ งัวเป็นโตนะครับก็ลองเป็นงัวงัวเทียมก่อนนะครับ ครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ